คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วครับคืนเงินประกันหม้อแปลงไฟฟ้าให้ประชาชนสูงสุด หกพัน บาท สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนโยบายไทยแลนด์กับผมปักกี้คนเดิมนะครับก่อนอื่นเลยแหมต้องให้บอกเป็นประจำเลยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกนโยบายทุกสิทธิประโยชน์ที่ทุกคนควรจะได้รับครับปักกี้และนโยบายไทยแลนด์เอามาฝากกันแบบครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่องอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะเข้าเรื่องกันเลยครับหลังจากที่ลุงตู่ครับเขาออกมาบอกว่ายกเลิกการให้เงิน หนึ่งพัน บาทเงินก้อนที่จะช่วยเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับก็ทำให้ประชาชนหลายคนเลยหลายส่วนออกมาแบบโอ้โหเสียใจและผิดหวังแต่ครับแต่แต่จะมีเงินค่าประกันหม้อแปลงไฟฟ้าให้คนละ สามพัน บาทโอ้โหทีนี้ก็สร้างเสียงฮือฮาเลยครับล่าสุดครับวันอังคารที่สิบมีนาคมการประชุมคณะรัฐมนตรีครับเคาะแล้วอนุมัติแล้วคืนเงินประกันหม้อแปลงไฟฟ้าให้ประชาชนสูงสุดไม่ใช่ สามพัน นะ หกพัน บาทโว้แล้วเขาจะให้กับประชาชนเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านที่อยู่ทั่วๆไปนี่แหละที่เราใช้ไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยพวกห้างหรือพวกบริษัทนี้ไม่รวมนะครับจะไม่ได้ประโยชน์จากเงินก้อนนี้เขาวางไว้คร่าวๆเนี่ยมีครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้กว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านครัวเรือนโอ้โหนี่เลขคร่าวๆเลยและถามว่าเอ๊ะเงินประกันค่าหม้อแปลงไฟฟ้านี่มันคืออะไรบางคนแบบโอ้โหงงใช้ศัพท์มันคือเงินค่าอะไรยกตัวอย่างง่ายๆครับสมมุติว่าเราเพิ่งสร้างบ้านหลังใหม่คนที่ไปขอใช้ไฟจากการไฟฟ้าจะรู้เลยครับว่าเวลาเราไปขอใช้ไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยเราต้องเสียค่าประกันเงินประกันตรงนั้นแหละครับคือเงินก้อนนี้ถามว่าทำไมต้องเสียค่าประกันก็คือเป็นหลักประกันให้การไฟฟ้าครับว่าเราจะจ่ายค่าไฟยกตัวอย่างว่าถ้าปักกี้เนี่ยไม่จ่ายค่าไฟ สองถึงสาม เดือนการไฟฟ้าก็จะหักเงินประกันของเรานั่นแหละเป็นตัวจ่ายค่าไฟและเงินก้อนนี้นะครับตามปกติแล้วเราจะได้คืนตอนที่เราขอยกเลิกการใช้ไฟบ้าน ก็ไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้คืนเปล่าใครจะไปยกเลิกเราไฟบ้านเราปะโท แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันไม่ปกติแบบนี้ครับสถานการณ์ที่ทุกคนประสบปัญหากับภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับครม.ครับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่สิบมีนาคมหกสามจึงอนุมัติเห็นชอบครับเพื่อที่จะช่วยลดรายจ่ายให้พี่น้องประชาชนครับและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศจึงเห็นชอบครับคืนค่าประกันหม้อแปลงไฟฟ้าให้กับประชาชนโดยเขาจะแบ่งตามขนาดหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงขนาดห้าวงเล็บสิบห้าเป็นหม้อแปลงขนาดเล็กนะครับส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็นบ้านที่ใช้ไฟน้อยๆก็จะได้เงินคืนอยู่ที่สามร้อยบาทครับไซส์ที่สองคือขนาดสิบห้าวงเล็บสี่สิบห้าไซส์นี้เป็นไซส์มาตรฐานครับประชาชนชาวไทยใช้กันอย่างแพร่หลายก็คือครัวเรือนทั่วไปครับจะใช้ไซส์นี้จะได้เงินคืนอยู่ที่ สองพัน บาทครับ ต่อไปเป็นหม้อแปลงไซส์ที่สามครับขนาดสามสิบวงเล็บหนึ่งร้อยครับคือบ้านที่ใช้ไฟเยอะใช้ไฟเยอะมากๆเลยติดหม้อแปลงขนาดใหญ่จะได้เงินคืน สี่พัน บาท และท้ายสุดครับหม้อแปลงขนาดสิบห้าวงเล็บสี่สิบห้า สามเฟสครับเป็นหม้อแปลงที่คนใช้น้อยมากๆจะให้เงินคืนอยู่สูงถึง หกพัน บาทด้วยกันโอ้โหเป็นไงครับมาถึงตอนนี้แล้วบางคนแบบเฮ้ยบ้านผมใช้ไฟหม้อแปลงขนาดเท่าไหร่ตรวจเช็คไม่เป็นนะครับก็ไปติดต่อได้ที่การไฟฟ้าที่เราไปขอใช้ไฟบ้านนั่นแหละครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเขาเคาะแล้วเรียบร้อยเนี่ยขั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมการเอกสารข้อมูลของพี่น้องประชาชนทั้ง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านครัวเรือนให้พร้อมครับเขาจะจ่ายเงินคืนให้โดยทยอยจ่ายนะครับภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ครับสิ้นเดือนมีนาคมหกสามทุกคนก็สามารถไปติดต่อที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับใครอยู่แถวกรุงเทพหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดที่เราไปลงทะเบียนขอใช้ไฟกันมาแล้วจ่ายเป็นแบบเงินประกันหม้อแปลงไฟฟ้ากันมาแล้วก็ไปขอคืนได้ในสิ้นเดือนนี้นะครับนี่ก็เป็นนโยบายนะครับที่เพิ่งเคาะกันหมาดๆเลยคิดว่าประชาชนได้ประโยชน์อย่างเต็มๆครับลักกี้และนโยบายไทยแลนด์เลยเอามาฝากกันมีคำถามมีข้อสงสัยเพิ่มเติมครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับปักกี้อ่านทุกคอมเมนต์แล้วเราจะหยิบยกคอมเมนต์ที่สำคัญคิดว่าคนส่วนรวมเนี่ยได้ประโยชน์มาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับท้ายสุดนี้ครับปักกี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันมาจนถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารทุกนโยบายทุกสิทธิประโยชน์ที่ทุกคนควรจะได้รับนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย